ชีวิตนี้สอนให้เราเห็นคุณค่าของเมตตา กรุณา และความกล้าหาญที่จะเป็นที่พึ่งให้ผู้อื่น ดังเช่นพระอานนท์ผู้เป็นพุทธอุปัฏฐาก ท่านมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือให้เกิดพระภิกษุณีสงฆ์ขึ้นในพระพุทธศาสนา ทำไมท่านจึงต้องช่วยพวกเธอ นั่นเพราะท่านเห็นความตั้งใจอันแน่วแน่ และศรัทธาบริสุทธิ์ของพระนางมหาปชาบดีโคตมี พระมาตุจฉาของพระพุทธเจ้า และสตรีจำนวนมากที่ปรารถนาจะออกบวชเพื่อบรรลุธรรม เมื่อพระผู้มีพระภาคยังไม่ทรงอนุญาตในตอนแรก ด้วยความกรุณาและตระหนักว่าสตรีมีคุณสมบัติในการบรรลุอรหัตผลได้เฉกเช่นบุรุษ พระอานนท์จึงกราบทูลวิงวอนต่อพระพุทธเจ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนพระองค์ทรงอนุญาตให้มีการบวชของภิกษุณีขึ้น นี่คือเครื่องยืนยันว่าเส้นทางแห่งธรรมเปิดกว้างสำหรับทุกเพศทุกวัย หากมีศรัทธาและเพียรพยายาม เมตตาธรรมของพระอานนท์สอนให้เราตระหนักถึงการเห็นคุณค่าผู้อื่น การให้โอกาสและการช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยปัญญา เพื่อให้ทุกคนได้ก้าวสู่ความหลุดพ้นอย่างเท่าเทียม